อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนก็เข้าใจผิดมาเยอะนะครับ เกี่ยวกับการคำนวณอายุของสุนัขนะครับ หลายคนจะเชื่อว่านะครับอายุของสุนัขกับมนุษย์เนี่ยเวลาคิดง่ายๆก็คือคูณ7นั่นเอง สมมุติอายุสุนัข1ปีนะ เท่ากับอายุมนุษย์เท่าไหร่ก็คูณ7ไป1ปีเท่ากับ7ปี ถ้าอายุสุนัข10ปี ก็เทียบเท่ากับอายุมนุษย์70ปีอะไรประมาณนี้ก็เราก็เชื่ออย่างนี้มานานนะ คำถามคือมันมาจากไหนนะมาจากการเปรียบเทียบอายุขัยของมนุษย์กับสุนัขนั่นเอง ก็อายุขัยของสุนัขเฉลี่ยก็คือ10ปีนะครับ ส่วนอายุขัยของมนุษย์ก็คือ70ปีเนี่ยเขาเอาอันนี้มาเป็นตัววัดนั่นเอง แต่อย่างก็ดีการคำนวณแบบนี้มันเป็นแค่ภาพรวมซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ย มันไม่สามารถระบุอย่างนี้ได้แล้วนะเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างเลยนะครับเพราะว่าสุนัขเองเนี่ยเขาก็มีขนาดไม่เหมือนกันนะมันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะว่าอายุเฉลี่ยแต่ละสายพันธุ์ก็ต่างกันมากๆเลยนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งก็คืออัตราการเติบโตในแต่ละช่วงวัยของสุนัขก็ไม่เท่ากันอีกนะครับ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาเอาไว้ตรวจสอบ อายุของมนุษย์ หรือแม้แต่สัตว์เนี่ย ก็คือการดูกระบวนการที่เรียกว่า DNA methylation นะครับ เนี่ยเป็นกระบวนการทางชีวภาพที่มันบ่งบอกได้ทั้งอายุทางชีวภาพ และอัตราความเร็วของการชราภาพนั่นเองนะ อย่างอายุเราเนี่ยเราดูง่ายๆดูจากบัตรประชาชนนะเกิดปีไหนอายุก็เท่านั้น แต่ถ้าเกิดไปตรวจดูนะครับในร่างกาย DNA methylation จะรู้เลยนะว่าคนอายุเท่ากันนะแต่อายุทางชีวภาพอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะคนที่อายุมากกว่า แต่อายุทางชีวภาพอาจจะอ่อนกว่าก็ได้นะเขาดูสิ่งนี้กระบวนการ DNA methylation นะว่าจริงๆแล้วคุณอายุเท่าไหร่กันแน่นะครับ อันนี้เขาก็มีงานวิจัยด้วยนะไปเปรียบเทียบอายุของสุนัขและมนุษย์นะ จากกระบวนการ DNA methylation นั่นเองตีพิมพ์ในเว็บไซต์ bioRxiv นะเป็นแบบ preprint นะครับยังไม่ peer review นะปี 2019 นะผู้วิจัยเนี่ยได้นำเอาเลือดจากสุนัขพันธุ์ Labrador Retriever จำนวน 104 ตัวนะครับช่วงอายุตั้งแต่ 1 เดือนถึง 16 ปีนะมาเปรียบเทียบกับกระบวนการ DNA methylation ของมนุษย์นะครับจำนวน 320 คนในช่วงวัยตั้งแต่ 1 ปีถึง 103 ปี ก็ภาพออกไปเป็นแบบนี้นะครับนี่เปรียบเทียบกับมนุษย์แล้วก็สุนัขที่เขามาสำรวจ มนุษย์เนี่ยเขาก็เอาตัวอย่างของคนที่อยู่ในการจับตาของสาธารณชนก็คือดารานั่นเองแล้วใครล่ะที่คนรู้จักเยอะที่สุดก็หนึ่งในนั้นคือทอมแฮงค์นั่นเองนะเขาลองมาเปรียบเทียบนะช่วงอายุของทอมแฮงค์ตั้งแต่10 ขวบ 30 ปี 50 ปี 66 ปีนะมาเทียบกับสุนัข Labrador Retriever ที่เขามาเปรียบเทียบเนี่ย สีแดงนี่คือช่วงวัยแกน x แนวนอนคือของสุนัขนะแกน y แนวตั้งคืออายุของมนุษย์นะ ก็คือถ้าทอมแฮงค์10 ขวบเนี่ย Labrador Retriever เนี่ย ไม่กี่เดือนเองนะ เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นช่วง juvenile เป็นเด็กนะ adolescent นี่ก็คือวัยรุ่น major ผู้ใหญ่ senior คือวัยชรานั่นเองนะก็คือ10 ขวบของทอมแฮงค์เนี่ย Labrador Retriever ไม่กี่เดือน <laughs> นิดเดียว จนกระทั่งทอมแฮงค์30เนี่ย Labrador Retriever เนี่ย1 ปีกว่าๆเท่านั้นเองก็คือในช่วงเนี้ย ในช่วงแรกของชีวิตของสุนัขเนี่ยเขาจะเติบโตเร็วมากนะ แค่ไม่ถึงปีกว่าๆนี่คือเท่ากับมนุษย์30ปีแล้วนะเนี่ยกราฟในช่วงแรกของสุนัขเนี่ยจะเติบโตเร็วมากแต่มันจะไปเริ่มชะลอตอนอายุเยอะแล้วนะอย่างจุดที่3ตอนที่ทอมแฮงค์อายุ50กว่าปีตอนนั้นน่ะสุนัขนี่คือ4ปีแล้วนะ กราฟเนี่ยจากที่ชันมากๆจะค่อยๆลู่ลงนะจนกระทั่งทอมแฮงค์จุดที่4นะ60กว่าปีก็เท่ากับ Labrador Retriever ประมาณ9ปีนั่นเองอันนี้กราฟนี้จะได้เห็นเลยว่าการเติบโตของสุนัขเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันทุกช่วงวัยในช่วงแรกเนี่ยคือเขาจะเติบโตไวมากเนี่ย จนกระทั่งตอนนั้นช่วงปลายชีวิตเนี่ยอัตรามันจะค่อยๆชะลอลงนะครับ นี่คืออันแรกที่เราเห็นเลยนะว่ามันไม่สามารถบอกได้ว่า7ปีมนุษย์เท่ากับ1ปีสุนัขได้ตลอดนะแต่ละช่วงเขาไม่เท่ากัน
ถ้าดูอย่างเช่นถ้าดูอันที่เป็นแบบว่าสุนัข10ปี นะฮะถ้าดูจากกราฟเนี่ยก็จะคนอายุ70แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สูตรนี้เอามานับ
อืม
ในสุนัขที่อ่อนกว่านั้นเช่นสุนัข2ปี นะครับถ้าเราเอา7คูณเข้าไปเนี่ย ก็ได้อายุคนแค่14ปีเท่านั้นเองแต่ในความเป็นจริงอายุสุนัขเนี่ยไป40แล้วนะครับ
อืม
ตรงสุนัขอายุ2ปีเนี่ยไม่ใช่แค่คูณ7แต่คูณ20เลย
อืมใช่ในช่วงต้นเนี่ยคือเขาโตเร็วมากนั่นเอง
ครับ อืม ครับ
นี่คือปัจจัยหนึ่งคือช่วงวัยเนี่ยแต่ละช่วงไม่เท่ากันโดยเฉพาะช่วงเริ่มต้นอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของพันธุ์นะครับอันนี้ข้อมูลจากเว็บไซต์
อืม
Dogtopia นะครับ
ครับ
เขาแต่ละพันธุ์เนี่ย ไม่เท่ากันสังเกตง่ายๆเลยก็คือยิ่งสุนัขตัวเล็กเนี่ย จะอายุยืนกว่าสุนัขตัวโตอันนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนมากนะแต่ความแตกต่างเนี่ยมันจะเริ่มเห็นตอนอายุมากแล้วเขาบอกว่าไม่ว่าพันธุ์ไหนขนาดเท่าไหนในช่วงปี2ปีแรกเนี่ย การเติบโตนะของสุนัขจะไม่ต่างกันมากอย่างอันนี้เขาบอกจริงๆปีแรกนะของสุนัขไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนถ้าเทียบกับอายุของมนุษย์คือ15ปีนะโอ้โห นี่2เท่ากว่าที่เราเชื่อเลยนะ
อืม
แต่พอปี2เนี่ยเริ่มลดลงแล้วเหลือ9ปีแต่ก็ยังดูเร็วมากนะคือ2ปีของสุนัขเนี่ยไม่ว่าพันธุ์ไหนเขาบอกว่าอายุเท่ากับมนุษย์24ปีนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นหนุ่มสาวกันเร็วมากนะ2ปีแล้วเนี่ย แต่ว่ามันจะเริ่มเห็นความแตกต่างของสายพันธุ์และขนาด ตอนอายุที่มากแล้วคือที่น่าสังเกตคือสุนัขพันธุ์ใหญ่เนี่ยอายุเขาสั้นกว่าก็จริง นะตอนแก่แก่เร็วกว่าแต่ตอนเป็นหนุ่มเนี่ยช้ากว่าอย่างอันนี้เขาแบ่งตามน้ำหนักเลยนะซ้ายสุดก็คือพันธุ์เล็กน้อยกว่า20ปอนด์หรือ9กิโลกรัมเนี่ยขนาดเล็ก
อืม
อันที่2จากซ้ายก็คือ20ปอนด์ถึง50ปอนด์นี่คือประมาณ9ถึง 22.5 กิโลกรัมคือขนาดกลาง แล้วขนาดใหญ่เนี่ยก็คือตั้งแต่25กิโลถึง45กิโลขนาดใหญ่และอันขวาสุดนี้ใจแอนคือประมาณ100ปอนด์ขึ้นหรือ45กิโลขึ้นนั่นเองนะ เห็นว่าในช่วงแรกเนี่ย3กลุ่มนะ small medium กับ large เนี่ยเกาะกันไปหมดเลยนะอายุเนี่ยพอๆกัน แต่ที่น่าสังเกตคือแบบระดับใจแอนเนี่ย100 ปอนด์ขึ้นเนี่ยเขาโตช้ากว่านะครับแต่ผ่านไป 30 ปีแล้วเนี่ยสุนัขที่ตัวใหญ่มากๆเนี่ยจะเริ่มแก่เร็วกว่าแล้วนะฮะอันนี้เริ่มเห็นนะครับ ถ้าน้ำหนักน้อยกว่า9กิโลกรัมอายุ6ปีเท่ากับ40นะ ถ้าระดับกลางมีเดียมเนี่ยถ้าอายุ6ปีเท่ากับ42ปีนะ ถ้าระดับใหญ่เลยนะครับถ้าเขาอายุ6ปีเท่ากับมนุษย์45ปีเนี่ยเริ่มเห็นความแตกต่างตอนหลังจาก5ปีขึ้นไปแล้วนะ และถ้าเกิดเราเอาความเชื่อเดิมนะครับสุนัขอายุ10ปีเท่ากับ70ปีถ้าดูจากกราฟอันนี้ไม่มีไหนตรงเลยนะครับ อย่างตัวใจแอนนี่ก็คือเกือบ80แล้วนะฮะลาฟนี่คือ66นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดตัวเล็กเลยใน50กว่าปีเองนะครับยังเป็น major อยู่เลยยังไม่ถูก senior นะครับ ดังนั้นเรื่องของความเชื่อว่าสุนัข1ปีเท่ากับมนุษย์7ปีเนี่ยอาจจะเป็นความเชื่อเก่าใช้ไม่ได้แล้วนะ
ครับ
กราฟนี้ก็เห็นชัดเจนใครเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไหนไว้ขนาดไหนนี่สามารถเอานี้ไปอ้างอิงได้เลยนะครับ นอกจากปัจจัยเรื่องพันธุ์แล้วเนี่ยและน้ำหนักตัวแล้วเนี่ยปัจจัยที่ส่งผลว่าสุนัขตัวนั้นจะอายุยืนแค่ไหนเนี่ย
อืม ครับ
มันมีเรื่องของคุณภาพของอาหารด้วยนะครับว่าคุณให้อาหารที่มีความเหมาะสมแค่ไหนนะครับสุขภาพกายใจนะครับคุณเลี้ยงเขาอย่างดีไหมพาไปเดินเที่ยวบ้างหรือเปล่าออกกำลังกายบ้างหรือเปล่านะปล่อยเขาอยู่คนเดียวนานไปหรือเปล่าแล้วก็การหมั่นตรวจสุขภาพสัตว์เลี้ยงก็มีความสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน ที่เราจำเป็นต้องรู้ช่วงอายุที่แท้จริงของสุนัขก็เพื่อให้ผู้เลี้ยงเนี่ยสามารถปฏิบัติต่อสุนัขได้เหมาะสมตามวัยของเขานั่นเองครับแต่ละวัยเนี่ยมีความเหมาะสมในการปฏิบัติต่อเขาไม่เหมือนกันนะอย่างถ้าเป็นสุนัขตัวยังเล็กอยู่เนี่ยเขาก็ต้องการพื้นที่ในการออกกำลังกายเยอะกว่านะสุนัขที่อายุมากแล้วการเลี้ยงดูก็ต้องมีความใจใส่มากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่เราเห็นข่าวนะ บางคนเนี่ยทำร้ายสุนัขเพราะว่าซนอะไรเงี้ยก็นี่บ่งบอกเลยว่ามีการเลี้ยงสุนัขโดยไม่มีการศึกษาข้อมูลมาก่อนแล้วก็ตัวเองก็อาจจะไม่มีความพร้อมก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมานะครับอันนี้ก็ ต้องให้ความเข้าใจด้วยว่าสุนัขแต่ละตัวแต่ละพันธุ์ก็การเติบโตของเขาไม่เหมือนกันนะครับ